สวัสดีค่ะ เล็กจากช่อง LekLoveLand นะคะ วันนี้นะคะ เล็กพาทุกคนมาที่ลาดพร้าว 71 ค่ะ มาทำอะไรล่ะคะ มาดูที่ดินแปลงนี้เลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่ใน ซอยนาคนิวาส 47 ค่ะ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด 99 ตารางวานะคะ มีหน้ากว้างติดถนนซีเมนต์ 16 เมตร ลึก 26 เมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ในผังสีเหลืองค่ะ สามารถนำไปพัฒนาได้หลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวก็ดี โฮมออฟฟิศ ทาวน์โฮม หรืออพาร์ตเมนต์ และอื่นๆได้อีกเยอะแยะเลยนะคะ การเดินทางไปมาสะดวกสบายมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเดินทางมาจากเลียบด่วน เอกมัยรามอินทราหรือจะเส้นลาดพร้าว หรือจะเส้นเกษตรนวมินทร์ก็สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตรงนี้อยู่ใกล้กับแหล่งชุมชนค่ะ อยู่ใกล้ช้อปปิ้งมอลล์ อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้โรงพยาบาลนะคะ สถานช้อปปิ้งมอลล์ย่านนี้เยอะมากๆเลย กับเซ็นทรัลอีสต์วิวนะ ใกล้นิดเดียวเองค่ะ เพื่อนๆ ที่ดินแปลงนี้นะคะ บอกได้เลยว่าฮอตแน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆดูแล้ว สนใจติดต่อเล็กได้ที่ข้างล่างนี้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 062 989 8915 หรือ Line @lekloveland นะคะ และทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง LekLoveLand นะคะ จะได้ไม่พลาดชมทรัพย์สวยๆ จาก LekLoveLand กันนะคะ โอเคค่ะ